ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับก็จะมานำเสนอนะครับโปรเจกต์ในหัวข้อเรื่องการติดตั้งท่อนำแสงให้สอดคล้องกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในรอบปีนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมนายณภัทร มั่นคงนะครับรหัสนิสิต62102010302ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพายุ ทันทบุตร รหัสนิสิต 62102010305
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลเมืองโคตร รหัสนิสิต 62102010519 พวกเราเป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
จากปัจจุบันมีการสร้างอาคารบ้านเรือนสูงมากมายนะครับ และมีโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนทำให้ในบางบริเวณเป็นจุดที่อับแสงถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันก็ตาม เช่น ในโรงจอดรถ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและการโจรกรรมได้ แสงสว่างนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ การจะทำให้เกิดแสงสว่างในบริเวณที่ทึบแสงได้นั้น ก็ต้องติดตั้งหลอดไฟเพื่อให้แสงสว่าง นี่ก็เป็นหนึ่งในการแก้ปัญหา แต่ว่าการใช้หลอดไฟจำเป็นต้องเสียค่าไฟในทุกๆเดือน กลุ่มของผู้จัดทำโครงงานนี้จึงให้ความสำคัญกับปัญหาดังกล่าว และหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการนำความรู้ในวิชาดาราศาสตร์ มาใช้ในการทำโครงงาน เรื่อง การติดตั้งท่อนำแสงให้สอดคล้องกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์ในรอบปี การใช้ท่อนำแสงในการให้แสงสว่างไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้า จึงทำให้ไม่ต้องเสียค่าไฟในระยะยาว แต่ว่าการที่จะใช้ท่อนำแสงให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้นั้น จะต้องคำนึงถึงความสัมพันธ์ของเงาที่เกิดจากอาคารโดยรอบด้วย และตำแหน่งปรากฏของดวงอาทิตย์ ดังนั้นกลุ่มผู้จัดทำโครงงานได้นำความรู้ในวิชาดาราศาสตร์มาใช้ในการหาตำแหน่งปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปี และนำมาวิเคราะห์ตำแหน่งที่ดีที่สุดในการติดตั้งท่อนำแสง และใช้หลักฮวงจุ้ยเข้ามาผสมผสานให้เป็นสิริมงคลแก่สถานที่นั้น และยังสามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการเรียนการสอนวิชาโลกดาราศาสตร์และอวกาศ แล้วยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้
ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหลักการทำงานของท่อนำแสงนะครับผมโดยท่อนำแสงจะใช้เทคนิคการดึงแสงจากธรรมชาตินะครับผมมาใช้ในส่วนที่ระดับความส่องสว่างไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมแต่จะไม่ใช่การดึงแสงธรรมชาติออกมาตรงๆนะครับผมจะทำให้เกิดปัญหาแสงจ้ามากจนเกินไปนะครับแต่จะเป็นการสร้างท่อนำแสงนะครับที่มีวัสดุภายในนะครับเป็นวัตถุผิวมันนะครับอย่างเช่นอลูมิเนียมนะครับผม ลักษณะของท่อนำแสงเนี่ยก็จะออกแบบให้มีลักษณะเฉียงเป็นขยักนะครับผมหรือไม่ก็จะเป็นท่อแบบสปริงครับผมเพื่อลดความเข้มแสงจากดวงอาทิตย์นะครับผมส่วนบนสุดนะครับก็จะปิดท่อด้วยโดมใสนะครับทำจากอะคริลิกครับผม เมื่อแสงส่องสว่างเข้านะครับก็จะสะท้อนไปมาภายในท่อนะครับก่อนที่จะส่งลงไปยังแผ่นกระจายแสงปลายท่อใต้ฝาภายในอาคารนะครับผมส่วนขนาดของท่อเนี่ยก็จะมีให้เลือกตามการใช้งานตามขนาดของพื้นที่เลยครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นหลักการของมุมทิศแล้วก็มุมเงยนะครับผมโดยที่มุมทิศนะครับเป็นมุมที่บอกทิศนะครับโดยเริ่มวัดจากจุดทิศเหนือนะครับไปตามเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกนะครับผมจนกระทั่งกลับมาที่จุดทิศเหนือนะครับมุมทิศนะครับจึงมีค่าสูงสุดนะครับก็คือ360องศานั่นเองครับผมส่วนมุมเงยนะครับก็คือมุมที่วัดจากเส้นขอบฟ้านะครับขึ้นไปตามเส้นวงกลมนะครับผมจนถึงจุดเหนือศีรษะนะครับมุมเงยจึงมีค่าสูงสุดก็คือ90องศานั่นเองครับผมหลักการสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นหลักฮวงจุ้ยกับแสงสว่างนะครับผมตามหลักของฮวงจุ้ยแล้วนะครับการติดตั้งหลอดไฟบริเวณทางทิศเหนือเนี่ยจะช่วยเสริมดวงในด้านอาชีพการงานนะครับผมส่วนทางทิศใต้เนี่ยก็จะช่วยเสริมชื่อเสียงนะครับให้มีคนนับหน้าถือตานะครับผมทางทิศตะวันออกนะครับผมก็จะช่วยเสริมสุขภาพของคนในบ้านนะครับถ้าอยากรวยเนี่ยนะครับก็ต้องให้ติดตั้งทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะครับผม
โปรแกรมที่ใช้นะครับ 1. โปรแกรม Stellarium ซึ่งเราใช้โปรแกรม Stellarium นะครับผมในการหามุมทิศและมุมเงย Stellarium เป็นซอฟต์แวร์ท้องฟ้าจำลองเสมือนจริง ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายให้บุคคลทั่วไป สามารถใช้งานได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย และยังเป็นซอฟต์แวร์ประเภท Open Source ที่เปิดให้ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมทีมเพื่อพัฒนาต่อยอดได้อีกด้วย 2. โปรแกรม 123D Design เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบโมเดล 3 มิติ ซึ่งเหมาะกับผู้เริ่มต้นที่มีความรู้หรือทักษะทางด้านการออกแบบไม่มากนัก จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เริ่มต้น เมื่อออกแบบเสร็จแล้วสามารถนำไปพิมพ์ขึ้นรูปด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ หรือนำไปตัดด้วยเครื่อง Laser Cutting Machine ได้ ทำให้ชิ้นงานสามารถใช้งานได้จริงๆ ที่การดำเนินงานของเรานะครับ 1. ศึกษาและทำความเข้าใจวิธีการวาดทรงกลมท้องฟ้า ตำแหน่งปรากฏของดวงอาทิตย์ในรอบปี 2. วาดทรงกลมฟ้าของวันเสาร์ในแต่ละวันจำนวน 52 วัน 3. ใช้โปรแกรม 123D Design สร้างแบบจำลองความสูงของอาคาร ได้แบบจำลองดังรูป 4. สร้างรูปภาพ 2 มิติ โดยใช้โปรแกรม Microsoft Word ในการสร้างรูป เพื่อใช้ในการหามุมทิศและมุมเงย 5. ใช้โปรแกรม Stellarium ในการหามุมทิศและมุมเงยของดวงอาทิตย์ในรอบปี 6. นำข้อมูลใส่ Excel เพื่อวิเคราะห์จุดที่สามารถติดตั้งท่อนำแสง และได้รับแสงสว่างยาวนานที่สุดในรอบปี จึงสามารถลดค่าไฟของอาคารนั้นลงได้ หากท่านใดสนใจจะรับชมโครงงานของพวกเรา สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ผ่าน QR Code นี้นะครับ